สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ข้าพเจ้าจะมารีวิววิธีใช้บัตรว่างคาร์ดนะคะ ที่ว่างสเตชันน่ะนะคะ ว่าวิธีการเปลี่ยนจาก คะแนนนะคะ แล้วก็นำคะแนนเนี่ยมาใช้เป็นเงินสดเวลาซื้อของได้อย่างไรนะคะอ่าอันดับแรกนะคะจะจะต้องบอกก่อนว่าเออเพื่อนๆคงจะรู้จักห้างอิออนน่ะนะคะค่ะที่ญี่ปุ่นน่ะนะคะก็มีห้างอิออนเช่นกันคราวนี้พอเอ่อพอที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราอยากจะ อยากจะได้ส่วนลดบางอย่างเนี่ยนะคะเราก็จะสมัครเนี่ยค่ะข้าพเจ้าก็สมัครเป็นบัตรสมาชิกที่สีฟ้าอ่อนน่ะนะคะค่าสมัครเนี่ยก็เอ่อสามร้อยเยนน่ะนะคะเพราะว่าตั้งสามร้อยเยนเนี่ยนะคะเอ่อทุกวันที่ยี่สิบกับวันที่สามสิบนะคะของเดือนเราซื้อสินค้าก็จะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เวลาเราซื้อสินค้าของ อิออน เนี่ยนะคะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะอันนี้ได้หนึ่งส่วนแล้วใช่ไหมคะอันดับที่สองบัตรนี้นะคะก็คือเราจะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรแล้วก็ชำเอ่อเวลาชำระนะคะเราก็ใช้บัตรนี้นะคะแทนเงินสดนะคะ เพราะว่าที่เราเติมเงินเข้าไปใส่ทุกครั้งนะคะ ค่ะอันดับสามก็คือ เวลาเราซื้อของใช่ไหมคะบัตรนี้นะคะเอ่อเขาก็จะเก็บสะสมเป็นคะแนนคะแนนให้เราแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะใส่เข้าไปในบัตรนะคะแต่คราวนี้ว่าเวลา คะแนนนี้นำมาใช้อะไรแล้วไหมคะคะแนนนี้นะคะเวลาเราสะสมสะสมทุกครั้ง เวลาเราจะซื้อของครั้งต่อไปเราก็สามารถนำคะแนนนี้นะคะมาซื้อของที่ อิออน มาแลกแทนเงินได้อะค่ะแต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า ระบบของญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อส่วนมากเขาก็จะชอบใช้เครื่อง เอ ไอ เครื่องต่างๆใช่ไหมคะ เวลาที่ข้าพเจ้าจะใช้เอ่อซื้อของครั้งต่อไปเนี่ยไม่อยากจะใช้เงินในบัตรแล้วสมมุติว่าอ่ะอาทิเช่นข้าพเจ้ามี มีคะแนนเนี่ยอ่ะหนึ่ง หนึ่งร้อยคะแนนก็เข้ากับหนึ่งร้อยเยนนะใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็อยากจะอ่ะให้ให้แคชเชียร์เนี่ยตัดจากในบัตรได้เลยแคชเชียร์บอกไม่ได้ดังนั้นข้าพเจ้าก็ต้องมาใช้บัตรเนี่ยมาที่ว่างสเตชันก็คือเครื่องนี้ไงคะอ่ะวิธีใช้นะคะข้าพเจ้าก็ต้องเอาบัตรของข้าพเจ้าค่ะแปะเข้าไป พอแปะไปปุ๊บเครื่องนี้ค่ะเขาก็จะบอกเลยว่าข้าพเจ้าเนี่ยมีเงินในบัตรเท่าไหร่มีเอ่อคะแนนเท่าไหร่อ่ะพอเรารู้ปุ๊บเราเรามีคะแนนเท่าไหร่เราก็กดคะแนนเลยค่ะคะแนนเนี่ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนนะคะเป็นเงินเติมเอ่อเปลี่ยนคะแนนให้เป็นเงินนะคะดังนั้นเครื่องนี้ค่ะก็คือเป็นเครื่องที่ เอ่อที่สมาชิกเนี่ยค่ะจะใช้สำหรับ เอ่อจากคะแนนเปลี่ยนเปลี่ยนจากคะแนนให้กลายเป็นเงิน นะคะ เอ่อ เปลี่ยนจากคะแนนในบัตรนะคะ เพื่อใช้เป็นเงิน เพื่อจะนำ นำ นำ นำเงินหรือนำคะแนนอันนี้นะคะ ไปซื้อของในห้างอิออนได้นะคะ โดยที่แคชเชียร์นะคะ จะไม่สามารถทำได้ เราจะต้องทำผ่านเครื่องและทำผ่านบัตรเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ระบบมันก็เลยค่อนข้างจะซับซ้อน เพราะว่าต้องใช้เครื่อง เอ่อ เครื่องนี้ก็เลย เอ่อ สำหรับ เป็นเครื่องเปลี่ยนคะแนนให้กลายเป็นเงินที่นำมา เอ่อ ใช้มาซื้อของอะค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นเงินสดนะคะ หมายถึงว่าเป็นเครื่องที่เปลี่ยน เปลี่ยนคะแนนให้มาเป็น เป็น เป็นเงินในบัตรนะคะ เปลี่ยนคะแนนให้กลายเป็นเงินในบัตรนะคะ ค่ะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆให้ทราบนะคะ วิธีการใช้อะนะคะ ค่ะ แล้วก็อ๋อเวลาที่เปลี่ยนนะคะ ต้องมาทำที่เอ่อว่างสเตชันนะคะ เครื่องเขาก็จะมีอยู่ตั้งอยู่ในของเอ่อของ อิออนนะคะนะคะ ทุกสาขานะคะ ก็ดูตามรูปเลยค่ะ ว่าเครื่องก็จะเป็นเครื่องสีเอ่อฟ้าอ่อนๆนะคะ ตามบัตรสมาชิกของเรานะคะ บัตรของข้าพเจ้าก็จะเป็นบัตรสีฟ้าอ่อน แล้วก็เอ่อบันบัตรบัตรอันนี้นะคะ คือบัตรสำหรับเอ่อที่เอ่อแทนเงินสดนะคะ แต่ทุกครั้งก็คืออย่างที่บอก คือเราต้องใส่เงินเข้าไปทุกครั้งอะนะคะ เวลาเราจะซื้อของอะค่ะ ถ้าเกิดว่าบัตรเอ่อเราเงินไม่พอ เราก็ต้องใส่เงินชาร์จเข้าไปอีกอะค่ะ ซึ่งบัตรที่จะเติมเงินเอ่อเครื่องที่เติมเงินก็เป็นเครื่องแยกต่างหากอีกนะคะ ไม่ใช่เครื่องนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ